ใจแล้วก็ศึกษามานานพอควรแล้วคุณลุง ท่านคือตัวฉันก็ได้ไปรู้จักกับคุณลุงมาตั้ง10 กว่าปีมาแล้วค่ะแล้วก็หายไปช่วงไปแล้วก็ ตอนหลังก็เกิด สนใจมากคำว่าระเบิดดวงบุญบารมี อยากรู้พอไปอ่านหนังสือคุณลุงอีกครั้งนึงเมื่อก่อนอ่านไม่รู้เรื่องค่ะก็สรุปแล้วก็คือมาคราวนี้ที่ฉันเห็นใน
โอ้ครับ
Wisdom Insight ดีใจมากรีบสมัครเลย <laughs> แล้วก็โทรหาคุณนะคะคุณเจษฎา แล้วก็มาประสบการณ์ในคราวนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพราะตอนแรกเราก็ยังยึดติดอยู่กับคำอย่างที่คุณป่านบอกอ่ะคือเราไม่เห็นนะเรานึกเฉยๆอันเนี้ยสิ่งที่เราเห็นคือเรานึกอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่เราต้องตัดคำนี้ออกเราก็ follow อาจารย์เขาบอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่เวลาเดินวิชามันก็หลับบ้างเห็นบ้างบางครั้งมันก็บางครั้งเราเอาหัวสมองไปคิดไงคะพอเราหัวสมองไปคิดมันก็ตึงแล้วพยายามเอาลูกตาลงไปดูให้ได้เราก็นึกได้ไม่ใช่เราไม่ได้ดูด้วยตาเรานึกด้วยใจเป็นภาพที่นึกเราก็พยายามทำอย่างนี้ค่ะมันก็ดีขึ้นแล้วพอแล้วมันมักจะดีตอนสุดท้ายพอเขาจะเลิกอ่ะพอไม่เห็นพระเราก็นึกปุ๊บพระก็อยู่ในท้องอย่างเงี้ยค่ะก็นึกเอาใจวางไว้นิ่งๆค่ะต้องขอบคุณที่ได้มีโอกาสมาในครั้งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับพี่ คำตอบของคุณลุงนั่นเองนะครับ